สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมสวน ยามเช้าที่มีเม็ดฝนลงโปรยปรายนะคะ นี่อยู่ในส่วนของดอกกวางตุ้ง จะสังเกตว่าเราเริ่มมีปัญหาในสวน อันนี้จะเป็นเพลี้ยนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะเนี่ย นี่ ซึ่งเป็นปัญหาที่เรากำลังเจอตอนนี้ และแปลงนี้พี่สาวก็ทำการตัดดอกกวางตุ้งแล้วนะคะ แล้วก็โละทิ้งแล้ว เพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิด อันเนี้ยจะเกิดเพลี้ยเยอะนะคะ ก็วันนี้ก็จะต้องรีบทำการตัดกวางตุ้งนะคะ เพื่อที่จะทำการส่งให้กับลูกค้าที่ได้อนุเคราะห์ให้กับโบนะคะ ก็คือคุณผู้ประติการนะคะจำนวน 430 คะแนนนะคะ แล้วก็จะตัดในส่วนของ อันนี้ก็คือผักกาดนะคะ ผักกาดเนี่ยทุกคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันไม่เป็นหัวใหญ่นะคะ เราปลูกผักกาดที่ไม่ใช่เป็นหัวใหญ่เป็นผักกาดที่ไว้จิ้มธรรมดานั่นแหละค่ะ ก็เลยเพาะกล้าแล้วก็ย้ายมาเนาะ มันก็จะไม่ได้เป็นปลีหัวสวยๆนะคะ แล้วก็ที่เราจะตัดในวันนี้อีกก็คืออะไรคะ ก็คือคะน้านั่นเองค่ะ คะน้าค่ะ นี่ โอ้โห สวยมาก วันนี้ฝนตกนะคะ ก็ผักก็ได้รับฝนนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะมีความชุ่มฉ่ำหรือสดชื่นมากกว่าที่เรารดน้ำ เพราะว่าฝนน่ะมันก็เนาะ มันมีแร่ธาตุอาหารธรรมชาตินั่นแหละ ก็เขาก็เลยดีใจนะคะ ก็จะสังเกตว่าถ้าการให้น้ำฝนตามธรรมชาติโดยธรรมชาติกับที่เรารดเนี่ย น้ำฝนเพียงนิดเดียวสามารถที่ผักกระเตื้องได้มากกว่าน้ำที่เราใช้รดนะคะ ก็โบเนี่ยใช้ตรงนี้จะใช้น้ำประปา รดบ้างแล้วก็น้ำในสระบ้างในบางครั้งนะคะ ถ้าแห้งมากก็ต้องใช้น้ำในสระสูบขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของผักบุ้งนะคะ นี่ผักบุ้งก็ถอนไปแล้วเมื่อวานนะคะ ผักบุ้งเมื่อเริ่มถอนแล้วนะคะ มีการถอนแล้วเนี่ยเขาจะพุ่งตัวเร็วมากนะคะ ก็นี่ก็จะเป็น ผักบุ้งแสนสวยของโบ นั่นเองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ ใครอยากสั่งผักปลอดสารสามารถติดต่อได้ที่ ID Line BO Thailand BOTHAILAND นะคะ และก็ต้องขอบคุณคุณ YouTube ช่องภูมิรัติการมากที่ได้ให้คะแนนมาเพื่อนำผักไปบริจาคหรือไปแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้และก็ผู้สูงวัยใน จังหวัดสุรินทร์ต่อไปค่ะ ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงด้วยเทอญ